สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็บรรยากาศไทยไฟท์นะครับที่นะครับปลวกแดงระยองนะครับพวกเราก็มาเต็มร้อยตั้งใจเต็มที่นะครับพวกเราอ่าเป็นไงพร้อมไหมเต็มร้อยไหม
ผมยิ่งกว่าร้อยครับผมรอบนี้ผมจะน็อกให้ดูครับผม
ร้อยร้อยนี่ร้อยร้อยห้าสิบหรือร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ร้อยแปดสิบครับผม
ทำไมคุณเหมือนแบบคุณดีดหรือเปล่าทำไมคุณเป็นอย่างนี้คุณดีดหรือเปล่านี่คุณดีด
ร่างกายผมฟิตครับร่างกายร่างกายผมอยากปะทะครับร่างกายผมอยากปะทะครับ
ฟิตเหรอ เขาอยากต้องการปะทะแล้วแต่คนอยากปะทะเขาอยู่อย่างนี้เขาเป็นอย่างนี้อ่ะไม่ใช่นะ <laughs> มันเหมือนคนละดีดนะเนี่ย พวกผมจะโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้กับพี่น้องได้รับชมกันครับคุณมีท่าอะไรแปลกๆมาครับ อ๋อท่านี้นี่เองครับ
ผมมีมีท่าอะไรแปลกๆ
อะไรวะ
โอเคครับ
มีเข่าลอยไหมวันนี้มีเข่าลอย
มีแน่นอนครับผมแต่มีแม่ไม้มวยไทยให้ทุกคนได้ดูนะครับเตรียมตัวเชียร์ผมด้วยครับวันนี้ครับเชียร์ผมด้วยครับพี่แสนชัยมาด้วยเชียร์พี่แสนด้วยนะครับ
น้ำลายเต็มหน้าเลย โอเคครับไปแล้วครับขอบคุณครับ